จวดห้ามจับปลาแต่ทำไมมาจับปลาเออตะเพียนแล้ว
ไอ้ตัวนี้
อือนินอุ้ยพี่น้อง ไอ้เนี้ยเลยนะครับผม เอ้ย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 อู้แห่ได้รู้เรื่องเลยนะครับผม เอา อู้อะไรอะไรครับ โอ้ปุ๊บอุ้ยตะเพียนใหญ่ปลาอะไรนั่นน่ะ จีน อู้ อู้อะไรอะไรเลยครับผม เออห้าหกตัวนะครับปลดนะครับผมนี่นะแผนกปลด
ถ้าอ่านฟังต้องต้องมีคน
เออ เนี่ยแผนกปลด ใสสวยเลย อ่า สุดยอดนะครับผม อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาชมนะครับผมมหกรรมหว่านแหนะครับกีฬาพื้นบ้านนะครับ ที่บ้านทะมิงไตรนะครับตรงนี้น่าจะอยู่ที่ตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับผมกับบัตรสี่ร้อย สองร้อยนะครับผม อ่าวันนี้ก็ให้ความบันเทิงกับ ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับอุ๊ชิตับด้วยนะครับกดแชร์กดตะพื้นพือกดอะละไลน์ไปเลยนะครับผมพี่น้องอ่ะน่าดูครับป้ายห้ามจับปลาแต่ทำไมเขามาจับปลากัน <laughs> อ่าพี่น้องโอ้นี่ห้ามจับปลาตัวนี่ป้ายนี่ คือมาจับปลากันเต็มหนองแท้ก็เขียนป้ายห้ามจับปลาเนี่ยให้กำนันมาเอาป้ายลงก่อนนี่ <laughs> อ่านะครับผมนี่ครับ โอ้เดี๋ยวนี่ครับเอามุมนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องนู่นนะ โอ้ วันนี้นะครับบัตรฝั่งสองร้อยบาทนะครับบัตรเพนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ กับปลาหลากหลายชนิดนะครับผม นี่ครับทาง เจ้าหน้าที่กำนันก็กำลัง ให้สัญญาณ โอ้หนูดีเจน้องนะครับเพิ่งพายเรือเข้าไปนั่นนะ โอ้ อ่าได้เวลาอันสมควรแล้วลูก จวดห้ามจับปลาแต่ทำไมมาจับปลา <laughs> โอ้ยดูป้ายห้ามยังอยู่เลยจับกันแล้วเอาเอา เอา ดูครับใครจะละลายก่อนเพื่อนนะครับผม เอาพี่น้อง เอาหน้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 าแต่ลุงเล้ง ใครโดนนะครับใครโดนนะครับเมื่อกี้นะครับผม ส่งสัญญาณมาให้ด้วยนะครับผม ผมโดนจริงป่ะ จริงหมายด้วยอะไรเอา <laughs> อ่านะครับพี่เล้งของเรานะครับเซียนแหบุรีรัมย์เอานะเมื่อไรจะลุยนี่เนี่ย เมื่อไรจะเชี่ยไปนะ
เร็ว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 
<laughs>
จริงๆนู่นน่ะ
นะ ดูพี่เล้งนะครับแห่แรกนะครับผม ดูตักดูตัก เอาดูครับตื่นเต้นไหมเอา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  ปลาอะไรปลาอะไรลุ้นกันเออตะเพียนแล้ว
ไอ้ตัวนี้
อือนินอุ้ยพี่น้อง ไอ้เนี้ยเลยนะครับผม เอ้ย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 อู้แห่ได้รู้เรื่องเลยนะครับผม
ไม่ใช่หน้าที่เรา
โอ้ไม่ใช่หน้าที่เรามีคนปลดให้ด้วยนะครับผม เอ้ย พี่เล้งเลยแค่นี้ก็ได้แล้ว ร้อยกว่าบาทแล้วนี่นะนะ
ไม่ได้ซีเรียส
ดูครับผม สุดยอด
นี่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 แน่ เตรียมอันนี้เตรียม
โอ
ต้องรี้บต้องรีบ
เอา เอาทางนี้เฮ้ยโอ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 ้ย เอ้ย เอ้ยพี่น้อง อู้ดูครับผม นู่นนะครับนู่นครับ อุ้ย เอา เอา อู้อะไรอะไรครับ โอ้มีตะเพียนนะครับผม มีนิน เอา ดูแหนี้นะครับผม จังไดทางนี้ โอ้ดูปลาตะเพียนนะครับผม สวยๆเลย ยอดนี่ขนาดเมานะ <laughs> โอ้ตรงนี้นะแหนะครอบกันนะครับผม เออ นั่นน่ะนู่นน่ะปลากัดแหไว้เห็นไหมนั่นน่ะ โอ้ อู้ดูครับอะไรอะไรอีกจานหนึ่งนะครับผม โอ้ ยอดเลยหานะครับดูเจ้านี่ไกลๆปุ๊บเอ้ยตะเพียนใหญ่เอ้ย พี่น้องเอ้ยนู่น
จับจอมันจับจอมัน
สุดยอด เอา เล้งพี่เล้ง ดูครับพี่เล้งของเรานะครับผม เฮ้ยจริงบ่เฮ้ย ปลาจีน ตะเพียน โอ้
เอาไปเอา
จีนนะครับแล้วก็ตะเพียนนะครับโอ้ลาบพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย เอาเอาน้ำปลาอะไรนั่นน่ะ จีน อู้ อู้อะไรอะไรเลยครับผม เออห้าหกตัวนะครับสุดยอด เอา ยอดเท อันนี้ก็สายปลดนะครับผมนี่นะแผนกปลด
ถ้ามันฟังต้องต้องมีคน
เออ นี่แผนกปลด ฮะ ดูคุณน้าทางนี้นะครับ
นี่นี่แน่คือที่ตั้งทำไมไม่ถ่ายสวยๆ
เอา ได้ไหมตา นี่
เคยกระตุ้นน้ำใจเลย
แม่นบ่ เออ เดี๋ยวลุ้นตากันครับผม ฮึบ น้ำมุ้ยเลย อย่า
โตรโตรจอ
โน่อู้ดู เออปลาจีนนะครับผม นี่พี่น้อง อืม
พอได้พอได้
อ่ะ นะครับผม มันแน่นอนนะครับวันนี้นะครับปลา ปลาตะเพียนเยอะมากนะครับผม นะครับ
ปลาตะเพียนสวยมาก
นะครับไซส์ตัวครึ่งโลนะครับบางทีก็ตัวหนึ่งโลเลยนะครับผม อ่าพี่น้อง อ่ะ โอ้ยอุยตับถ่ายแต่เลาะฟังก็พอนะครับผม อ่ามาดูครับพี่สองคนนี้นะครับผม เป็นจังไดนะครับพี่เสื้อหานนะครับผม ได้ไหมเอ่ย
เยี่ยว
อ่านู้นพี่น้องทางนู้นน่ะ เจอหรือเปล่าครับผมนู่นนะครับเสื้อแดงนะครับผม นู่นครับ ติดอัญญะเลย นี่พี่คนนี้นะครับอุ้ยติดอัญญะเลยนะครับผม ละลายเลยนะครับผม โอ้นี่ครับแหแดงนี่ก็ละลายเลยนะครับผมนี่นะ เออ นะครับปลาตะเพียนนะครับผม ปลาตะเพียนมีแต่ตัวสวยๆเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้หลายตัวเลยโอ้ โอ้ อะ นี่ครับเดี๋ยวดูคุณน้านี่นะครับผม ได้กี่ตัวเนาะคุณน้าเนี่ยนะ อ่ะ เอา น่าจะโดนหลายตัวนะครับเห็นยุ้มยุ้มอยู่นะครับผม อ่ะลุ้นนะครับผม ฮึบ มีไหมอยู่ไหม ฮึบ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 โอ้สามสี่ตัว เอานี่ครับได้ปลาปุ้มปุ้ยมาแล้วอุ้ยนี่พี่น้องสวยงามเลยอู้ เอาตระมุย นี่ครับ ใสสวยเลย อืม ปลาในนะครับปลาปุ้มปุ้ยเราเนี่ยครับผม ยอด
ที่แบบรับ
อืม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูสะดุ้งนะครับตรงนี้นะครับผม รอลุ้นสะดุ้งนะครับผม อ่ะสะดุ้งมาแล้วนะครับผม หลังยกนะครับสะดุ้งนะครับผม ฮึบ ฮึบ ยังบ่เอ้ยอุสตับมาไม่ติดเลยเอาไหมเอาไหม
เอาตอนถือไง
<laughs> เอาตอนถึกเนี่ย อ่ะ
คืออยู่
ได้หลายตัวแล้วบ่นะ
ครับสิบกว่าตัวแล้วตะเพียน
ไอ้ยะ มันมันนะครับสิบกว่าตัวแล้ว นะครับหว่านแหที่ทมิงไตรนะครับผมนี่นะครับผม เอาดูสะดุ้งนะครับผม ฮึบ
ไอ้ขึ้น
ไอ้ยะ
ไอ้กล้องมันไอ้กล้อง
โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้ อ่าดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งดูอีกช็อตหนึ่ง <laughs> นี่ครับได้กันทั่วน้องเลยนะครับเน้นหลักๆเลยปลาตะเพียนนะครับผม ปลานิลปลาจีนนะครับ ปลาตะเพียนตัวสวยมากนะครับผม ปลาในก็ตัวเบ้งๆเลยนะครับคนที่ได้นะครับผม อู้ดูขึ้นข้างหลังนะครับนู่นนาเขากำลังปลดปลาอยู่ เอาฮึบ เอ้ยช็อตเด็ดมีโดดเอ้าเอ้า เอาปลาจีน เอาเอาในที่สุดก็ได้ช็อตเด็ด <laughs> สุดยอดนะครับผม โอ้ใช้มือเลยนะครับไม่ต้องใช้สวิง เออ โอ้ดูพ่อสมัยนะครับหนูติดอันยะเลยพ่อสมัยตรงนู้นน่ะเออ ยอดนะครับผม อ่านี่แหละครับบรรยากาศนะครับผม หว่านแหบัตรสี่ร้อยกับสองร้อยบาทที่ทมิงไตรนะครับตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็อุชิตับก็ มาถ่ายทำนะครับก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปก็คงจะมีความสุขก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับผม